ศรีริต้าควงสามีกรณ์ ณรงค์เดชสวีทญี่ปุ่นลุ้นข่าวดีค่ะ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักลงในโซเชียลอวดความหวานให้ได้อิจฉากันอยู่ตลอดสำหรับคู่สามีภรรยาศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชกับคุณสามีกรณ์ ณรงค์เดชซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะแอบคุณลูกชายสุดน่าเลิฟอย่างน้องกวิน ไปเที่ยวงานกาชาด2ต่อ2 ทั้งชวนตักไข่ปาลูกโป่งสอยดาว ยืนกินลูกชิ้นอย่างอร่อยนั่งฟังดนตรีและแจกของให้แฟนๆ และเด็กๆ มาเที่ยวในงาน ล่าสุดครอบครัวสุขสันต์ณรงค์เดชทั้งคุณพ่อสุดหล่อและคุณแม่สุดสวย พร้อมด้วยน้องกวินพาไปเติมเต็มความสุขล้านลากันที่โตเกียวญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งสาวริต้าก็ได้อวดคลิปล่องเรือดื่มด่ำกับธรรมชาติให้แฟนๆ ได้กดไลค์กัน นอกจากนี้ยังมีภาพครอบครัว3คนพ่อแม่ลูกให้ได้ชมความน่ารักอีกด้วย ส่วนคุณแม่สุดสวยศรีริต้ารอบที่แล้วก็เปลี่ยนถนนในโตเกียวเป็นรันเวย์ รอบนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เธอมาในลุคเบาๆเรียบหรูดูแพง แต่ก็ไม่รู้ว่าเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้จะมีข่าวดีให้ทุกคนได้ยินกันหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นค่ะ